ค่ำคืนนี้ ลมหนาวจากภูพานพัดผ่านทุ่งนากว้างของบ้านหนองคำ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสาน ที่ผู้คนต่างเล่าขานถึงเรื่องราวประหลาด ว่าทุกคืนวันพระ จะมีเสียงสะอื้นของหญิงสาว ดังลอดมาจากปลายนา เสียงนั้นบางคนว่าเหมือนแม่ที่ร้องหาลูก บางคนบอกว่าได้เห็นเงาเดินกลางทุ่ง พร้อมแสงไฟสีฟ้าลำไร
เมื่อราว ห้าสิบ ปีก่อน บ้านหนองคำยังเป็นเพียงกลุ่มกระท่อมเล็กๆ มีหญิงสาวชื่อคำไหล ซึ่งเป็นคนสวยและใจดี เธอตั้งครรภ์ได้ไม่นาน หลังสามีออกไปทำงานที่ตัวจังหวัด แต่ในคืนหนึ่ง เกิดฝนตกหนัก น้ำป่าหลากจากภูพาน คำไหลเจ็บท้องคลอดกลางคืน ไม่มีใครมาช่วย เช้ามา ชาวบ้านพบเพียงรอยเลือด และผ้าห่อตัวทารกที่ลอยอยู่ข้างคันนา
ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนวันพระ ชาวบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ เสียงนั้นดังแว่วจากปลายนา เหมือนร้องคำว่า ลูกเอ้ย ลูกแม่อยู่ไหน มีคนเคยลองเดินตามเสียงไปตอนกลางคืน เขาว่าพอถึงโคกกล้วย ก็เห็นเงาผู้หญิงผมยาว ก้มหน้าอุ้มอะไรบางอย่างไว้แนบอก พอเรียกชื่อเธอ เสียงสะอื้นก็หยุดทันที และได้กลิ่นคาวเลือดโชยมา พร้อมลมเย็นวาบจากด้านหลัง
คืนหนึ่ง ชาวบ้านสองคนออกไปหาปลาตามคันนา พวกเขาเห็นผ้าขาวม้วนหนึ่งวางอยู่ริมทุ่ง เมื่อส่องไฟไปดู กลับเห็นรอยเท้าเปียกชื้นรอบๆ และได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆข้างหู อย่ามายุ่งกับลูกฉัน
หลายสิบปีผ่านไป แม้หมู่บ้านหนองคำจะเจริญขึ้น มีถนน มีไฟฟ้า แต่คนเฒ่าคนแก่ยังคงเตือนกันว่า อย่าเดินผ่านปลายนาในคืนเดือนมืด เพราะบางคืนจะได้ยินเสียงเด็กทารกหัวเราะ และเสียงแม่ร้องสะอื้นอยู่ไม่ไกล
เรื่องราวของคำไหลกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อมา ไม่มีใครรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่ทุกคนในบ้านหนองคำต่างรู้ดีว่า เมื่อยามลมพัดจากปลายนา อย่าหันกลับไป เพราะบางที เธออาจกำลังยืนอยู่ข้างหลังคุณ